ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปังๆนะเฮ้ย 243 วิธีที่จะชนะ โอ้โห เยอะเกิน ฮ่าฮ่าฮ่าตารางการจ่ายมัน เฮ้ย โหลดนานยัง ก็ยามาแล้วเป็นรางวัล โอ้ย นู่นนี่นั่นภาษาไทยอ่านง่าย โอ้ย ปรับเบ็ดก่อนอย่างเสียตรัง วันนี้เอาเลขเอาตังมาอย่างสวยเลย777โห ไป เบ็ดละ62 บาท อยากเสียตังค์ อยากเสียตังค์ เอ้ย ได้เสียสมใจแน่มึง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเกมปังๆด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครอยากรวยก็ add มาเลยที่ @88 YouTube นะ add ก่อนรวยก่อน เอ้ย เด็กน้อยมาไหมเฮ้ย 1,000 บาทอะไรเนี่ย โอ้โห ได้อีก 7.50 โอ้โห อย่างวะ ฝากคุณด้วยนะจ๊ะเกมนี้โอ้ยถ้าใครอยากเล่นอยากรวยก็ add มาเลยที่ @88 YouTube นะจ๊ะ แป๊บเดียวเข้าเลย กดไลค์กดแชร์ช่องเกมปังๆด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ได้เงินใจแล้ว ก็คงพอดีกว่า ไปดีกว่าจะอยู่ทำไมล่ะจ๊ะ ถ้าใครอยากรวยก็ add มาเลยที่ @88 YouTube อย่าลืมกด Subscribe กูด้วยนะจ๊ะ